ครับสวัสดีครับมาพบกับป๋านายนะครับวันนี้มีตัว2ดอก4จุดกำลังจะ2ดอกทองนะครับตัวนี้ยังไม่ยืนยันอะไรเลย ปืนวันเป็นปีหน้ากาก IC 402 วันนะครับผมบอกเลยว่าโคตรโหดโคตรกับราคา 3,500 โคตรโดนนะครับช้าหมวงจริง ไอตัวหน้ากาก IC แบบนี้เขา นานๆจะมานะมันมาแป๊บเดียวแล้วไปเลยดูรายละเอียดตัวละครนะครับผม คิว 64,000 crit rate 94% headshot 34% ครับผม point 202,000ยังไม่ยืนยันอะไรสักอย่างเลยนะครับตัวนี้บอกเลย ซองไม่ทำนะครับซองกับ snipe ไม่ทำนะครับ ระเบิดช่องสุดท้ายขายช่องสุดท้ายลั่น4ครบ อันนี้ครบคุมขาดช่องสุดท้ายนะครับผมซองกับ snipe ไม่ทำนะที่เหลือสำคัญครบหมดนะครับผมซอง snipe ไม่ใช่สายซองกับสาย snipe นะครับตัวนี้ มาดูปืนกัน อาร์คถาวร313อาร์อีสปอร์ต48 วัน RPBIC 2013 ครับ121 วัน 4 15 8 2 10 10 1 1 3 อาร์ค A3 Midnight Blue 2 95 วันครับอาร์คดากอน2อาร์ค PBTC 2016 105 วัน G11 อาร์คช็อกโกแลต1 11 17 คิด P90 ถาวร23933 1นี่ครับผมคิดโหด Midnight Blue ครับ141 วันคู่กับเซตหน้ากาก PBIC 2013 OA ถาวรครับ1 1 15 2 30 คิดเมชา1 3 2คิดไนบู2 2 17คิด PBNC 2016 ครับ30 วัน 4 1คิดบียอน30 17 1 6 OA Midnight Blue 38 วัน P90 Midnight Blue 3 21 วัน1 3 3 4 10 1 4 2 1 6 13 7 7 29 9 1 1 2 4 1 1 8 ชั่วโมง7 วัน1 วัน9 วัน18 วัน25 วัน3 2 35 8 3 7 1 1 31 1 4ของสะสมเยอะมากครับผม38 33นี่ครับดูของสะสมนะครับผม31ปืนของเป็นปีนะครับบอกเลยมีดคู่747 วัน2 ปีกว่านะครับเนี่ยมีดวิ่งเร็วเนี่ยบนไนท์เนี่ย6ไม่ต้องเสีย point ซื้อเลย9ตัวละครครับผม28 49 173 วันครับผม6 6 28 3นี่ครับ49 31 36หน้ากากครับ7 8 8 33 36 38หน้ากาก PBSC 2013ครับหน้ากากแข่งนะครับผมตัวถึกๆยิงแรงๆหน้ากากที่เขาใช้แข่งกันนะครับขายคนละ200นะครับผม 402 วันตีไป 14 เดือนนะครับผม 14 เดือนก็ 14 คูณ 200 เฉพาะหน้ากากอย่างเดียวนี่ 2,800 แล้วนะครับ ที่บอกเลยคุ้มไม่คุ้ม นี่ครับหน้ากากบวก4 Midnight Blue นะครับผม 150 วัน damage reaction 9 2 2 30 13 นี่ครับหน้ากากบวก4ทั้งนั้นนะครับผม มาดู item ครับผม 21 วัน 27 183 14 32 12 item พร้อมลบครับผม 6 8 18 2 4 6 3 วัน 1 ชิ้น 3 วัน 1 ชิ้น 3 วัน 1 ชิ้น 7 วัน 2 ชิ้น 1 วัน 4 ชิ้น 3 วัน 1 ชิ้น 1 วัน 3 ชิ้น 3 วัน 1 ชิ้น 7 วัน 1 ชิ้น 3 วัน 3 ชิ้น 3 วัน 1 ชิ้น 3 วัน 1 ชิ้นเกาะ10 15 วัน 1 ชิ้น 7 วัน 1 ชิ้น 1 วัน 3 ชิ้น 3 วัน 1 ชิ้น 3,500 โอนหรือ wallet นะครับผม 4,500 ทรูโคตรคุ้มนะครับ ปืนวันเป็นปี 3,500 โอนหรือ wallet 4,500 ทรูช้าหมดนะครับวัยรุ่นโคตรคุ้มเลย